ครับสวัสดีครับพบกันเช่นเคยรายการบอกเล่า
ครับสวัสดีครับ
90 จากสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยผมดร.โรจนศักดิ แสงธศิริวิไลเลขาธิการสมาคมครับ
ผมดร.ชยันต์พิสิฐ สมานสวนนายกสมาคมครับ
ครับวันนี้รายการบอกเล่า 90 ของเราได้ลงพื้นที่มีเรื่องของการร้องเรียนถูกไหมในกรณีที่ชาวบ้านร้องทุกข์ถูกหลอกโอนสิทธิที่ดินนะครับตำบลลำนางแก้วนะครับอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา
ในเรื่อง ครับ ครับ ครับวันนี้เขาร้องเรียนมาได้ประมาณสัก 2-3 เดือนนะ แล้วก็มี สมาชิกสมาคมของเราเป็นผู้เสียหายด้วย
ครับจากภาพนะครับก็คือในกรณีที่ทาง
ผม
<coughs> สมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยลงตรวจสอบในพื้นที่ที่ภาพที่โชว์อยู่หน้าจอนะครับศูนย์การเรียนรู้ศาสตร์พระราชาเบญจภาคีเกษตรไร่ล้อมฟาง
ครับ
มีความเป็นมาอย่างไรครับท่านนายกเชิญครับ
เมื่อประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วสมาชิกก็มาร้องเรียนเป็นผู้เสียหายคนหนึ่ง
ครับ
ผมก็ยังไม่มีเวลาครับลงเข้าไปตรวจสอบก็เลยให้เข้าไปตรวจสอบส่งข้อมูลมาเรื่อยๆเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ได้ลงไปตรวจสอบข้อเท็จจริงฮะก็ลงเรียนลงพื้นที่จริงว่ามันมีประเด็นหลายประเด็นนะอาจารย์โรจน์ก่อนจะพูดถึงไร่ตัวนี้มันสืบเนื่องตั้งแต่การไปควานที่อันนี้ครับควานซื้อที่ดิน
ครับ ครับ การซื้อที่ดิน ครับ
โดยตามที่เราสอบถามชาวบ้านนะที่ร้องเรียนมาก็คือเหมือนการหลอกลวงก็เหมือนว่าที่ดินสมัยก่อนที่ดินแถวนั้นเป็นทบ5ชาวบ้าน
เป็นที่เหยียบย่ำไป
ครับเสร็จแล้วก็มีการมาบอกชาวบ้านว่าอ้าวโอนให้ก่อนเนี่ยนะแล้วจะไปออกโฉนดที่ดินออกโฉนดได้แล้วก็จะเอาเงินให้ชาวบ้านเอาไปเข้าแบงก์เข้าธนาคารเอาเงินให้ชาวบ้าน ผลสุดท้ายพอชาวบ้านโอนไปแล้วก็ไม่ได้เงินก็เสียที่ดินฟรีไปอันนี้มันก็เป็น เรื่องที่ต่อเนื่องเอาเดี๋ยวไปฟังเสียงชาวบ้านที่ลงพื้นที่ดูนะครับ
เชิญติดตามครับ
จะติดตามครับผมดร.ชยันต์พิสิฐ สมานสวนนะครับนายกสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยครับสมาคมผู้สื่อข่าวได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนบริเวณตำบล
ลำนางแก้ว
นองนำนางแก้ว
ลำนางแก้วนะครับ อำเภอปักธงชัย
ใช่
ครับ ว่ามี การมาแอบอ้าง หรือการมาทำศูนย์การเรียนรู้ศาสตร์พระราชา เบญจภาชีเกษตรไร่รองฟาร์มนะครับ ซึ่งก็มีการมาคว้านซื้อที่ดิน ทั้งหลอกที่ดินเอาชาวบ้านไปขาย แล้วก็ หลอกโครงการต่างๆนานาแล้วก็เอาชาวบ้านให้โอนโฉนดไปแล้วไม่ได้เงินเอาที่ไปเข้าธนาคารทำให้ชาวบ้านโดนธนาคารยึดที่ทำกินไปหลายหลายร้อยไร่นะฮะเป็นร้อยไร่ เดี๋ยวเรามาสอบถามคุณอมรทิพย์ผู้ระยะนะครับซึ่งเข้ามา รับรู้เรื่องนี้แล้วก็แจ้งไปทางสมาคมครับ
ใช่ เพราะว่า คือคนคนนี้เป็นคนอันตรายนะคะ เพราะว่าก็ไปหลอกเอาโฉนดเรามา ไปจำนำแล้วก็ไม่ยอมถ่ายให้ ตั้งแต่ปีอะไร 2557 เดือนสิงหา ก็บอกว่า25 วัน 5 วันเรามาตามกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่ได้ ซึ่งเขาจะชอบทำโครงการใหญ่ๆเพื่อนั่นนะ
ก็เลยมาตามโครงการเลยมารู้เขามาหลอกทางนี้อยู่แบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ เรามาตามเงินเราตามเงินเราเสร็จแล้วก็พอมาแล้วก็มาเจออย่างเงี้ย ซึ่งเขาชอบทำอย่างนี้มาตลอดอยู่แล้วค่ะ
ซึ่งก็มีผู้ใหญ่บ้านก็ได้รับความเสียหายด้วยที่รู้มาพอดีวันนี้ไม่เจอท่านไม่ได้แจ้ง
ป้าเนี่ยนะเต็ม
อ๋อคุณป้าก็ได้รับความเสียหายใช่ไหมครับคุณป้าโดนหลอกไงไหมครับ
อันนี้ก็โดนหลอก
ไอ้โดนหลอกก็ไม่หรอกแต่ว่าเขาทำแบบนี้ไงเหมือนขายที่ให้ป้า2 ไร่ใช่ไหมคะตรงเนี้ย
ครับครับ
เสร็จแล้ว2 ไร่ มันก็ไม่โอนให้สักที
อืม
อยู่ๆก็ตัดน้ำตัดไฟไม่ให้ป้าใช้เลยป้าก็จุดเทียนคำเอา
อืม
แล้วก็จนไปขอน้องชายแฟนเขาเลยซื้อแผงโซลาร์เซลล์มาติดให้ป้า น้ำไม่ให้ใช้หนักๆป้าใช้น้ำในบ่อที่ฟาร์มที่เขาซื้อใหม่เนี่ยเนาะ
โอ้ ที่แปลงนี้ใช่ไหมครับ
ติดเนี่ย
กล้องแพนไปหน่อยดิ
เลยไปหน่อย
เลยไปหน่อย
เลยไปหน่อยเลยไปหน่อย
เลยไปหน่อย
เสร็จแล้วไปป้าก็ว่าใช้น้ำในสระ
ด้านโน้นฮะด้านข้างของรถไปด้านโน้น
มันก็ห่วงป้าอีก
อ้าว
ไม่ให้ใช้น้ำในสระอีก
น้ำในสายจะไม่ใช้อีก
เพราะว่าเขาจะเอาที่คืนมันจะเอาที่คืน
ไม่ให้สระไม่ใช้อีก
จะบีบเอาที่คืน
มันจะบีบเอาที่คืน
ค่ะ
มันบอกว่ามันไม่ได้ขายให้
ถ้า แต่ป้ามีบ้านเลขที่แล้วนะคะ
ครับเอา
ป้าอยู่มา16
ไม่เป็นไร
ปีแล้ว
ขอแนะนำชื่อของป้าแล้ว
นางบุญเสริมอุ่นแอค่ะ
อ๋อ
ป้ากับประจนภัยอยู่กับมันเนี่ยนี่รั้วคาบอยนี่2 ไร่ข้างบนนั่นมันให้เขาขาย1.2 ล้าน
ไร่ละ1.2 ล้าน
2 ไร่ 1.2 ล้านไร่ละ 600,000
2ไร่ 1.2 ล้าน โอ้
เสร็จแล้วจะทำทางให้เขา
ไปหลอกเขาเข้ามา
พอเขาเทเงินหมด ปิดไม่ให้เขาเข้านี่
อ๋อ
ทำเป็นล็อกขายในโครงการ พอขายหมดเสร็จปุ๊บก็ปิดไม่ให้เขาเข้า
อืม
แล้วก็ทางก็ไม่ให้เดินใครเดินทางก็ต้องเสียค่าเดินให้มันไฟมันก็ไม่ให้ใครใช้
บีบ
โอ้
ช่วยหน่อย
ครับ
นี่นะในหมู่บ้านโนนสำโรงกับลำนางแก้วไปสืบดูได้เลยถ้ามีเวลาจะได้ข่าวใหญ่มากกับคนคนนี้
ครับ
มันทำทุกคน
อืม
นี่ก็เหมือนกันยังไม่จ่ายเลยเดือนละ 9,000
โอ้ไม่ได้จ่ายเงินเดือนไม่จ่ายเงินเดือนใช่ไหมครับ
ยัง
ครับก็จากที่เราได้ดูคลิปนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าชาวบ้านเอง ซึ่งได้รับผลกระทบในกรณีเรื่องของการถูกหลอกโอนสิทธิ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ของลำนางแก้ว แล้วคุณป้าคุณยายก็บอกว่าไปที่โนนสำโรงด้วยก็จะมีปัญหาถูกไหมฮะเพราะตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าปัญหาเรื่องของการถูกหลอกโอนตรงนี้มาเนี่ยก็ต้องไปกลับไปพิจารณาเหมือนกันนะท่านนายกว่า
ไป สู่อันนี้ ครับ
จริงๆแล้วมันต้องไปสอบเส้นทางการเดินเงินด้วยซ้ำไปของปปท.หรือปปง.ว่ามันมีที่มาของเงินยังไงของสำหรับโครงการตรงนี้
อืม ครับ
ท่านมีอะไรเสนอเชิญครับ
ครับ ครับก็อย่าง ป้าเมื่อกี้แกก็ไปซื้อที่นะไปซื้อที่2 ไร่ก็เหมือนที่เขาหลอกขายพอซื้อเสร็จแล้วก็ หาว่าแกไม่ได้ซื้อทั้งที่แกจ่ายเงินหมดแล้วก็จะบีบแกให้ออกโดยการตัดน้ำตัดไฟแกหลังจากนั้นผมก็ได้ไปติดตามสอบถามชาวบ้านเพิ่มเติมอีกนะว่าความเสียหายเนี่ยมันลักษณะคล้ายกันไหมไม่ใช่มีอยู่กี่คน
ครับ
เพราะเราก็ต้องหาข้อมูลโดยรอบด้านด้วยลงไปแล้วอ่ะเดี๋ยวไปดูคลิปกับผู้ที่ให้ข้อมูลอีกคนหนึ่งครับ
ครับอ่ะเรามาติดตามคลิปที่2ครับ
ครับ ตอนนี้ ผมได้มาตามสัมภาษณ์คุณลุง
ครับ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเฉียบครับ
คุณลุงเฉียบเนาะ
ครับ
ซึ่งคุณลุงเฉียบก็อยู่ในพื้นที่มาตั้งแต่
ลุงเฉียบ
ตั้งแต่
บิดามารดา
ครับพ.ศ. 11นั่นแหละมาอยู่พื้นที่เนี่ย
โอ้ครับ ครับมาอยู่ในพื้นที่นี้
ครับ
ก็เลยรู้เรื่องราวของ
พิสิทธิ์นาคำ
อาการที่ชาวบ้าน โดนหลอกโกงที่ไปพอสมควรใช่ไหมครับ
ครับ
คุณลุงเล่านะครับ
ที่ข้างเคียงผมนี่เขา ให้ผมไปดูตอนนั้นที่หนึ่งเขาออกมาวัดเขามาดูบอกว่า ลุงเฉียบไม่ต้องพูดเลยนะว่างั้นเขามาดูเขตแดนแล้วเขาบอกว่าเขาจะซื้อที่แปลงนี้
อืม
และที่ซื้อที่นี่เขาก็ซื้อมือเปล่าแบบว่า ตอนนั้นยังไม่มีใบโฉนดใบน.3
ครับ
ที่เอกสารสิทธิ์
เขาบอกให้เซ็นเขาก่อน
ครับ
ให้ที่เขาซื้อเนี่ยเซ็น
ครับ
พอเซ็นเสร็จ ผมจะออกน.3แล้วผมจะกู้เงินมาให้
อืม
หลังจากนั้นก็ไม่มีใครได้เงินเลยเขาไม่เคยให้ใครเลย
เอาที่ไปออกโฉนด
ใช่อาชีพออกโฉนดให้เซ็นให้ไง
ครับ เอาที่ไปออกโฉนดแล้วก็มาเซ็นให้เป็นแบบนี้หลายรายไหมครับคุณลุง
เป็นที่ข้างเคียงผมมี2 รายครับ
ฮัลโหล
อ๋อ2 ราย
ครับ
แล้วรายอื่นมีในตำบลนี้ได้ข่าวว่ามีเยอะใช่ไหมครับ
โอเคโอเค
ครับโอ้3 รายครับนี่3 รายพี่สาวคน
อ่ะเดี๋ยวรองนายกมาโอเค
อืม ที่ ที่อยู่ใกล้ใกล้เคียงกับคุณลุงอะเนาะ
โอเค
ครับที่ใกล้เคียงกัน
แล้วก็ที่อื่นๆเห็นว่ามีเป็น 10รายใช่ไหมครับ
ให้รีบมาเลยกำลังจะไปโทรมา
ครับมีหลายรายท่านผมก็ทั้ง
โอเคโอเค
มาทางนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้อันนี้ผมไม่ค่อยสนใจเขา
ทำ ลุงเฉียบเขากำลังเล่า
อืม ครับ
สนใจแต่ของผมว่าเขาให้ดูว่าตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้
เรื่องที่สุดให้ ฟัง
ครับ
แค่นี้
ครับ
โอเค
เขาก็ให้เจ้าของที่เซ็นเซ็นเซ็นแล้วเขาก็เอา
โอเคโอเค
ลายเซ็นนี่ไปออก โฉนดหรือเป็นน.3ไม่รู้เขานะอัน
ครับ
หลังจากนั้นเขาก็
ไม่ให้ตังค์
ไม่จ่ายเงินเลย
อืมไม่จ่ายเงินเจ้าของที่ก็เสียที่ไปฟรีๆเลย
ครับเสียฟรีเพราะว่าไปเซ็นเขาแล้วเขาไม่ให้แล้วครับ
แล้วเขาไม่ไล่ออกไหมฮะ ก็ทำกินได้ต่อไหม
เขา ไม่ไล่เจ้าของเขาไม่ทำอยู่แล้วตอนนั้น
อืม
เขายังไม่ทำอะไรเขาก็ออกไปเลย
ครับ
คือว่าเขาขายแล้วเขาก็ออกเนี่ยเขาไม่อยากวุ่นวายอะไร
อืม อ๋อเป็น
ชาวบ้านก็กลัวอิทธิพลว่างั้น
ชาวบ้านก็ไม่อยากวุ่นวายใช่ไหมครับ
ครับ ครับ เพราะว่าเขาก็กลัวก็เขาว่าคนแถวนี้ยังว่าไม่ค่อยมีตังค์คนคนนี้เขาว่าเขามีตังค์เนาะก็เกรงเขางี้นะครับ
เกรงอิทธิพล
โอ้ครับ
ใช่เขาเป็นอิทธิพลกลัว
ครับ
ทุกอย่าง ไม่อยากยุ่งแบบว่าทางเดินเนี่ยก็ปิดมาให้แต่ก่อนในทางพวกเดินตั้งแต่เป็นหนุ่มตั้งเด็กๆนั่นแหละ
อืม
ทางเนี่ยเดินไปทำไร่เนี่ยเขาก็มาซื้อที่เขาก็
ครับ
มาซื้อที่เขาก็มาปิด
อืมมันผิดทางอีกต่างหาก
ครับที่นี่ชื่อประมาณ ที่เป็นพ.ศ. 30ยังไงเนี่ยนะครับที่เขามาซื้อที่นี่
ครับ อืม
เขาก็
30 ปีนี้ก็60 30 ปีแล้วนะ
60 ครับ ผมก็ไม่ค่อยอยากจะจำคิดว่าเรื่องจะไม่เป็นอย่างนี้อ่ะ <laughs> ที่มันจะดีไปอะไรไปนี่
ไอ้ที่เซ็นให้ก็คิดว่าจะดีขึ้น
ใช่ที่เขาเซ็นให้เนี่ยก็ เขาก็ว่าจะได้ตังค์มันหรอว่าจะไปกู้เงินมาให้เขาว่างี้เขาบอกงี้
ครับ
ชาวไร่ก็เชื่อ
ครับ
เชื่อเขา
ก็เซ็นให้ไป
เซ็นให้ไปเซ็นแล้วเขาก็เงียบทางทุกวันไม่มีการจ่ายอะไรเลย
ครับ ครับขอบคุณมากครับคุณลุงข้อมูลเนาะข้อมูลส่วนหนึ่งที่คนใกล้ตัวคุณลุงโดนเนาะ
เดี๋ยวนายกกำลังมา
ครับ
ครับ โอเคครับ
ครับจากในกรณีต้องขออนุญาตใส่ไปกันคลิปที่2เนี่ยที่ฟังจากคุณลุงเทียบคนในพื้นที่ที่พูดเนี่ยนะครับไม่ว่าในประเด็นเรื่องของนส.3แล้วก็ไปออกโฉนด ฟังดูแล้วนั่นนายกมันก็แปลกนะจากนส.3แล้วไปออกโฉนดเลยเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้เราเองต้องไปสอบถามกรมที่ดินอำเภอปักธงชัยก่อนแล้วว่า มันมีความเป็นมาอย่างไรกับเรื่องนี้
เพราะว่าการที่เอาที่บต5ไปออกโฉนดได้จนเอาไปขายได้เนี่ยมันก็เป็นเรื่อง แปลกเนาะชาวบ้านทำยากเหลือเกิน
ก็ไม่ทราบว่าทางกรมที่ดิน อำเภอปักธงชัยในลงพื้นที่หรือเปล่าเราไปดูในเรื่องของเข็มหมุด หรือเปล่ามีการวัดพื้นที่เช็คพื้นที่จริงหรือเปล่า เพราะอย่างน้อยเนี่ยเรื่องตรงนี้เนี่ยขนาดสมาคมเราได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้าน มันเป็นไปไม่ได้ที่ทางกรมที่ดินจะไม่ได้รู้เลยว่าชาวบ้านเขาเดือดร้อนอย่างไรมีความเป็นมาอย่างไรตรงนี้ก็คงต้องสอบถามแล้วว่าที่ดินจังหวัดเองเนี่ยที่กำกับดูแลอำเภอในตรงนี้เนี่ยรับทราบเรื่องตรงนี้หรือเปล่า
แต่มันก็ออกมานานแล้วใช่ไหมโฉนดน่าจะออกมานานแล้วครับ
ถูกไหมเพราะตรงนี้ ต้องไปดูอ่ะเพราะมันมีหลายอย่างที่เราคิดว่ามันถ้าได้มาถูกต้องเราก็ต้องเคารพถูกไหมท่าน
อืม ครับแต่มันก็เปรียบเทียบไปเห็นนะชาวบ้านเขาออกทำไมยากเย็นเหลือเกินทำไมกลุ่มทุนไปออกเนี่ยทำไมมันออกได้ง่าย <laughs> อันนี้เป็นเรื่องเอ้ายังไม่เท่านั้นนะท่านดร.โรจน์ผมยังลงไปสอบถามท่านนายกอบตเพื่อความชัดเจนมันใช่ไหมเรื่องนี้เพราะนายกอบตเนี่ยเขาก็เป็นคนพื้นที่อยู่แล้วฮะ
ที่จริงนะมันต้องถามทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งกำนันด้วยนะเพราะเวลาจะออกโฉนดพวกสองคนนี่มีผลด้วย
ครับเดี๋ยว ครับ
อ่ะเราไปชมคลิปที่3ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านฮะสวัสดีครับนายกครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็ ท่านนายกก็น่าจะพอรู้ข้อมูลคร่าวๆว่าเรื่องราวเป็นยังไงบ้างนะนายกท่านพอให้ข้อมูลได้คร่าวๆได้หน่อยไหมครับเชิญครับ
ครับก็โดยส่วนตัวแล้วก็เคยรู้จักกันมาหลายสิบปีแล้วแหละท่านก็มาแต่ว่าในส่วนธุรกิจเราก็ไม่ได้มายุ่งเกี่ยวกับเขาเนาะ
ครับ ครับ
ก็เคยอยู่ ก็ท่านก็มาทำตัวนี้มาทำไร่ทำอะไรก็รู้ข่าวว่ามีการ เรียกคนมาอบรมมาประชุมหลายๆเรื่องเนาะ
ครับ
มันรู้สึกว่าจะมีคนร้องอยู่ตลอดว่าเหมือนการกระทำที่มันผิดแผกแตกต่างออกไปหลายๆเรื่อง
ครับ
ครับ แต่เราก็ไม่ไปก้าวล่วงเนาะ
ครับ
ไม่ไปก้าวล่วงแต่ฟังข่าวแล้วก็เหมือนจะเป็นอะไรที่มันไม่ค่อยจะถูกต้องสักเท่าไหร่
ครับ
คือเหมือนพี่น้องเราหลายๆคนท่านก็ บางทีมาซื้อที่ซื้อทางดูแล้วก็เอ้าเอกสารไม่มีไม่อะไรก็มีคนมาเล่าให้ฟังอยู่ตลอดนะ
อ๋อครับ
ทั้งหน่วยงานหลายๆคนที่เข้ามาในพื้นที่ก็บอกโอ้ ผมมาซื้อที่มันเห็นรูปแบบแปลนนส2น3สวยมากแต่พอซื้อแล้วก็ไม่รู้ว่าที่มันอยู่ตรงไหนอะไรประมาณนี้แหละ
อืมทั้งเอาที่ชาวบ้านซื้อที่ชาวบ้านโดยไม่จ่ายตังค์แล้วก็หลอกคนมาซื้อที่เหล่านี้
ก็เราก็ไม่รู้ว่าเขามีวิธียังไงเนาะ
ครับก็เห็นหลายรายฮะ อ๋อครับ
ไอคนมาซื้อก็เห็น มีรูปมีแบบมีแปลนสวยๆก็มาซื้อแล้วก็ไม่รู้ว่าที่ตัวเองไปไหน
อ่าทำ layout สวยๆไว้ให้เขาดูอ๋อยังไม่รู้ที่ตัวเองอยู่ไหนเลยใช่ไหมครับ
ก็มีคนมาเล่าให้ฟังอยู่บ่อยๆนั่นแหละว่า
อืม
แต่เราก็ไม่สามารถที่จะไปเราไม่ได้
เป็นผู้เสียหายโดยตรง
ครับเราก็ไม่รู้ข้อมูลตัวนี้นะครับ
ครับ ครับ
แต่ในกรณีของลุงเงาะนี่นะลุงเงาะกับป้าเสริมนี่นะ แกน่ะมันพูดติดสอยให้ตามมาตลอดแกจะติดสอยให้ตามมาตลอดมาทำที่แกก็ซื้อแบบสัญญาปากเปล่า
ครับ ครับ อืม
แกมาซื้อแบบสัญญาปากเปล่าแกก็กะว่าคนอยู่ด้วยกันช่วยเหลือกันดูแลกัน
ครับ
แต่ถึงเวลาแล้วพอถึงเวลาก็จะมา ไล่แกออกอะไรแกออกทั้งที่แกก็ซื้อนะ
ไล่ออก
ครับ
แกซื้อเงินแกซื้อแกมาปลูก
เขาเชียงเงินหมดแล้ว
ต้นไม้ทำ สวนทำ
ครับก็ในกรณีของคลิปที่3ที่ทางสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยได้สัมภาษณ์ นายกอบต.
ครับตอนนี้เป็นเทศบาลแล้วฮะ
ซึ่งท่าน เป็นเทศบาลก็ท่านก็ให้
ครับ
ความเห็นในเรื่องของความเป็นมา ในส่วนหนึ่งนะครับซึ่งท่านก็ได้พูดถึงเรื่องของลุงออสกับป้าเสริมคนในพื้นที่ถึงแม้จะซื้อก็ยังโดนปัญหาเหมือนกัน
ครับ ฮะ ปัญหาลักษณะนี้มีเยอะนะอาจารย์เรื่องที่ดินเนี่ยเป็นอะไรที่ทับถมอยู่ในสังคมของคนจนพวกเราก็ร้องมาหลายเรื่องที่เราเคยทำไปเรื่องหนึ่งคือกรณีที่อุบลราชธานีที่ผู้มีอิทธิพลเข้ามาทับที่ของชาวบ้านเขาเรียกสปก.มาทับโฉนดอันนั้นเราก็ฟัดกันไปยกหนึ่งแล้วฮะอันนั้นก็ทุกวันนี้ก็ได้รับการบรรเทาลง
ครับ
แต่กรณีเคสแบบเนี้ยผมก็ มองว่ามันเป็นการเข้าไปหาผลประโยชน์จากชาวบ้านโดยการหลอกชาวบ้านซึ่งที่เขาทำไร่ทำกินอยู่ดีผลท้ายก็เสียที่เสียทางไปอันนี้มันก็ต้องหน่วยงานรัฐที่มีหน้าที่กำกับดูแลควรจะไปดูแลซึ่งชาวบ้านแถวนั้นผมก็ถามว่าเอ๊ะทำไมไม่ใครคิดจะต่อสู้หรือทำอะไรมั่งชาวบ้านแถวนั้นค่อนข้างที่จะเป็นชาวบ้านที่กลัวกลัวอิทธิพลกลัวโน่นกลัวนี่
คือมันธรรมดาท่านนายกเพราะว่าในส่วนใหญ่แล้วคนในพื้นที่เองเนี่ยไม่ค่อยมีอำนาจบารมีไปต่อรองกับผู้มี บารมีถูกไหมฮะอันนี้ต้องย้อนกลับไปว่าในกรณีที่เราสัมภาษณ์ท่านนายกประสิทธิ์แหลกชิมพีเนี่ย
แล้ว ฮะ
ท่านก็บอกว่าก็ไม่รู้ความเป็นมาในการซื้อขายในโครงการของศูนย์การเรียนรู้ศาสตร์พระราชาเบญจภาคีเกษตรไร่ล้อมป่าเนี่ย ว่ามีมาเป็นไงเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ของเขาแต่ในขณะเดียวกันเรื่องอย่างนี้ผมคิดว่าเมื่อมันเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เองที่จะต้องมาตรวจสอบคือผู้ว่าราชการจังหวัดลงไปพื้นที่
อืม
เพราะผมคิดว่าจากที่มุมมองจากวิดีโอที่นำเสนอทั้ง3ชุดเนี่ยท่านนายกผมเรียนเลยนะมันต้องมีผู้เสียหายพอสมควรอันที่1
ครับ
2ต้องกลับไปดูพิจารณาในเรื่องของการ ซื้อเงินโอนเพราะจริงๆแล้วเนี่ยการซื้อหรือการโอนสิทธิ์หรือก็ตามเนี่ยมันต้องมีเงินเข้าซึ่งมันสามารถฟ้องร้องได้ว่าได้รับเงินจริงหรือไม่ได้รับจริงถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นในกรณีที่ไปทำสัญญาอะไรก็ตามในกรมที่ดินเนี่ยมันก็จะมีถูกไหมในข้อเรียกร้องในรายละเอียดที่มีลงตรงเนี้ยซึ่งทุกเอกสารในการทำสัญญาในกรมที่ดินมันมีตัวบ่งชี้ตัวตรวจสอบได้
อืม อืม คำ
ว่าได้รับเงินจริงหรือไม่ได้รับเงินจริง
คำถามว่าที่นี้ท่านได้แต่ใดมา
คือไอ้ตรงนั้นมันใช่ท่านที่นี้ได้แต่กันแต่นี้เมื่ออยู่ที่ว่าเมื่อชาวบ้านขาดภูมิความรู้
อ่า อืม
ถูกไหมฮะในเรื่องของการซื้อขายด้วยต้องยอมรับนะว่าวิถีชนบทเนี่ยผู้เฒ่าผู้แก่อาศัยความไว้เนื้อเชื่อใจกัน
ใช่เขามาบอกว่าเขาจะซื้อเขาจะจ่ายก็
แล้วในขณะเดียวกัน
ใช้วาจาไป
เราเห็นว่าโครงการพระรางานการสร้างแล้วก็บอกว่าอยู่ในโครงการพระราชดำเนินอยู่ในสนองพระราชดำริโครงการนี่แหละถูกไหม
อืมอืม
ในการเรียนรู้อ่ะซึ่ง
คนก็เชื่อ
เป็นเรื่องที่ต้องบอกเลยว่าคนเชื่อเรียนไม่พอเพราะประชาชนศรัทธาในองค์ในหลวงรัชกาลที่9
การที่เอาโครงการแบบนี้ก็ผมก็ขายหลอกลวงประชาชนนะ
เพราะถือว่าเป็นโครงการที่ดีเกษตรพัฒนา
อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็เกิดความเชื่อและก็ศรัทธาในความที่ต้องการให้ชุมชนตัวเองเนี่ยพัฒนาก็ไว้เนื้อเชื่อใจแต่คิดไม่ถึงว่าไอ้ความไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ยนะฟอร์มดีมีชัยกว่าครึ่งสโลแกนนะ กลับเป็นตาลปัตรโอ้ละว่าถูกไหมโอนไปแล้วไอ้ที่พูดกลับไม่ได้คิดไอ้ที่คิดว่าจะพูดว่าจะได้
ครับไม่ได้
ไทเกอร์ครับถูกไหมนี่แหละคือปัญหาทีนี้ต้องมาดูว่าไอ้ความเดือดร้อนมีจำนวนมากน้อยขนาดไหนเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราต้องพูดเลยก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดต้องลงไปตรวจสอบหน่วยงานภาครัฐไม่ว่าจะเป็นของตำรวจเศรษฐกิจหรือปปท.เรื่องการที่มาของเงินต้องไปดูด้วยนะ
<laughs> ครับ ปปงนะ
ว่ามีการซื้อขายจริงหรือเปล่า
อืม
ถูกไหมฮะปปงเนี่ยที่ดูแลกำกับต้องไม่เนี่ยอันที่หนึ่งแล้วต้องไปดูอีกนะว่าข้าราชการมีส่วนร่วมหรือเปล่า
การที่เอาคุณเอาที่เข้ามาเนี่ยมันก็ต้องมีการซื้อใช่ไหมต้องมีการจ่ายเงินจ่ายทองพอไม่มีการจ่ายเงินจ่ายทองเข้ามาในระบบของชาวบ้านเนี่ยมันก็เอาเหมือนเอาหลอกที่ไปฟรี
ก็ ต้องนายกลงพื้นที่นายกก็ต้องลงไปอีกทีนึงนะครับผมบอกข้อมูลอย่างเงี้ยเพราะผมเองในฐานะเลขาเนี่ยจากประสบการณ์ที่ผมดูเรื่องการร้องเรียนแล้วก็ตรวจสอบมาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าสิ่งหนึ่งที่นายกและพื้นที่เองต้องไปกลับไป
ๆครับ
ทบทวนก็คือการโอนสิทธิ์ไปดูที่สัญญาที่ทำที่กรมที่ดินเพราะพวกนี้ไม่โอนที่กรมที่ดินแน่นอนอยู่แล้วถูกไหมแล้วว่ามันคือถ้าคุณจ่ายจริงมันมีอยู่แล้วสลิปบัญชีมันไม่มีการมาโอนเงินสดให้เงินสดถูกป่ะเพราะที่มันมีจำนวนเงินพอสมควรนะครับแล้วก็ไปไล่รายชื่อว่าผู้เสียหายมีกี่ราย
ใช่ ครับ
แล้วไปร้องเรียนกับทางจังหวัดได้เลยผมคิดอย่างนี้นะ
เดี๋ยวผมก็จะลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่งฮะอาจารย์โรจน์ไปไวๆนะฮะอาจจะลงพื้นที่เพื่อไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งเพราะชาวบ้านเขานี่เขารวมตัวกันเลยทีนี้รวมตัวที่จะให้ข้อมูลเพราะเราผมแป๊ะไปครั้งที่แล้วก็ไปแบบรีบๆใช้เวลา2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงเข้าไปดูในพื้นที่เพราะไปหลายงานไปรอบนี้ก็จะตั้งใจลงไปดูแบบจริงจังฮะอาจจะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามารับรู้รับทราบด้วยฮะ
ครับก็คงต้องทำหนังสือแจ้งไปทางหลายๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่ผมคิดว่าผู้ว่าน่าที่จะแจ้งให้ผู้ว่ารับทราบเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนด้วยนะเพราะว่าฟังดูโครงการเนี่ยศาสตร์พระราชา
ครับเดี๋ยวทาง
ผมคิดว่าเรื่องตรงนี้เนี่ยบางทีต้องกลับไปดูว่าการใช้ลักษณะแบบนี้ มันเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าทำไม่ถูกต้องมันมีผล
ครับ
กระทบกับหลายๆเรื่องที่เราไม่สามารถพูดออกอากาศได้
ครับ
นะครับคงต้องฝากผู้ว่าเข้าไปตรวจสอบเรื่องนี้นะฮะ
ครับ
แล้วก็ฝากท่านนายกด้วยในฐานะที่ท่านลงพื้นที่จริงๆผมเองเนี่ยใน
ครับ
ดูเรื่องนี้มาผมมองว่าเรื่องอย่างนี้มันไม่ชอบมาพากลมันมีอะไรติดตามหลายๆอย่างอย่างนี้ที่พูดได้พูดไป
ครับ
นะครับ มีอะไรพูดเชิญครับท่านนายก
ครับก็ทางสมาคมเราก็เมื่อรับเรื่องมาแล้วเราก็นำเสนอข่าวไปแล้ว แล้วต่อไปเราก็ต้องจะออกหนังสือถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ร่วมมาตรวจสอบเรื่องนี้ฮะ
ครับ
ต่อไปก็ขอให้อดใจรอนิดนึงฮะเราจะติดตามเรื่องนี้ถึงที่สุดนะ
ครับก็ในฐานะผมเลขาธิการสมาคมก็ได้ดูรูปการแล้วก็คิดว่ามันต้องมีภาคสอง
ครับ
ไม่ใช่ภาคเดียว
<laughs> ใช่
ครับแล้วก็เรื่องความไม่เป็นธรรมโดยเฉพาะผมเรียนตรงๆนะฮะในฐานะที่เราเองทำงาน รับใช้แผ่นดินนะครับแล้วก็ผมเรียนเลยว่าเราเองศรัทธาในโครงการของศาสตร์พระราชาของในหลวงท่าน ซึ่งในรัชกาลที่10ท่านก็สานโครงการต่อ และการที่นำเอาโครงการอย่างนี้มามันเป็นโครงการที่ดีนะฮะ ในเรื่องของว่าศูนย์การเรียนรู้ศาสตร์พระราชาขออนุญาตที่ต้องพูดตรงนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ดีแล้วเป็นการสร้างงานสร้างรายได้พัฒนาพื้นที่ท้องถิ่นประชาชนเห็นด้วยแต่กลับตรงกันข้ามในสิ่งที่คิด นะฮะอันนี้ก็ต้องฝากข้อคิดไป
ถ้าทำดีเราสนับสนุนอยู่แล้วนะแต่ถ้าไม่ดีเอาไปแอบอ้างหลอกลวงประชาชนอันนี้เราก็ต้องมาหาข้อเท็จจริงกัน
ครับก็ทางสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยก็จะนำเสนอในตอนต่อไปนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้นะครับที่ทางเว็บไซต์สมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทย www.jmst 2019 หรือทาง Facebook THAI SPS News นะครับทาง YouTube ก็สามารถรับชมได้ที่ดูสบายๆ มีสาระสไตล์อาจารย์โรจนศักดิ์กับ YouTube วันนี้ประเทศไทย Thailand Today 2020 แล้วเว็บของ Thailand Today 2020 blogspot.com วันนี้ผมดร.โรจนศักดิ แสงธศิริวิไล เลขาธิการสมาคมและดร.ชยันติพิสิฐ สมานสวนนายกสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยเราทั้งสองลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ